สวัสดีนะครับ สองคันนะวันนี้มาช่วยกัน กะให้เสร็จนะ ประมาณเก้าไร่นะครับเป็นไถล้วงที่สองนะครับ เอาวันนี้เอารุ่นใหญ่มาด้วยครับลุง เสื้อเป็นหกพันหกทีสามนะครับ แต่ท่อน กลางท่อนท้ายนี่เป็น น่าจะเป็นห้าพันนะผมมองเมื่อกี้นี้ แต่เสื้อเนี่ยเป็น หกพันหกนะครับ ผานเป็นสี่นะครับ ผานสาม ไถล้วงที่สองนะครับไล่อ้อย อ่าลงขับให้เด็กมาดูหน่อย นี่เขาถนัดเรื่องไร่อ้อยนะครับ แต่งานนาเขาก็ทำนะครับเขาก็รับทำ โอ้โหความลึกเนี่ยเลยว่าเข่าไปแล้วนะเนี่ยนี่ใส่ล้วงสองนะครับใช้พันไอ้พันสามล้วงสองแต่ ถ้านับครั้งแรกด้วยก็น่าจะล้วงที่สามแล้วนี่ แต่ของที่เขาบอกว่ามันยังไม่ค่อยเข้า หัวเข่าแล้วครับถือว่าใช้ได้อยู่หน้าอย่างนี้ สงสัยจะปรับผันใหม่หรือเปล่า ลุงไปช่วยดูแล้วนะครับ ก็อาจจะเห็นมีการฟรีบ้างนะครับ ดินมันค่อนข้างจะป่นแล้ว เหยียบส่งอีกหน่อย โอ้โหเต็มใบผานเลย แน่เก๋าเอาอยู่ครับไปนิ่งเลย โอ้โหอย่างนี้ถ้าบอกว่าไม่เข้านี่ก็ ไปเอาแมคโครขุดได้เลยนะ ก็ได้แค่ประมาณนี้แหละครับมันสุดแล้วจะไปขนาดไหนนะครับ ถือว่าใช้ได้แล้ว ไปอย่าให้ลุงตามทัน แม่อุตส่าห์ติดโบมา นั่นแหละมันต้องประมาณนั้น เอาลุงไปเลี้ยวตัดหน้าอีกเอา อ๋อจะหนีเด็กจะหนีเด็ก เอาถอยหลบก่อนนะครับ เอาไล่ทัน โอ้โหแค่นี้ก็จมผานแล้วใช้ได้แล้วครับอย่างนี้ แต่ว่าดินก็มันเป็นล้วงสองล้วงสามแล้วค่อนข้างจะป่นแล้วครับ จะเหยียบให้กระจายครับดินอย่างนี้ เดี๋ยวเขาก็จะไถอีกล้วงหนึ่งนะน่าจะเอาผานเจ็ดไถแล้วก็น่าจะปั่นตามหลังหรือยังไง เราก็ไม่ค่อยค่อยได้ พบก็เห็นเท่าไหร่นะครับสำหรับอ้อย เราอยู่แต่กลางทุ่งนา อ้าวเริ่มทิ้งห่างแล้วลุงเริ่มทิ้งห่างแล้วครับ ลุงมาถึงหัวงานก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเสียชื่อโบช่างเล็กหมด ครับ ไม่ทัน ตัวห้าพันผสมเนี่ย ลูกผสมตัวเนี่ย เสียชื่อหมดนะ อือหือฝุ่น เนี่ยความเก่านะครับไปนิ่งเลย โอ้อนุนาเริ่มยกครับ ไอ้ไว้ลุงทิ้งห่างแล้ว เดี๋ยวถ้ามีการน็อกรอบนี่โดนแซวแน่ เริ่มทิ้งระยะห่างเรื่อยห่างเรื่อยนะครับ โดนนอกรอบอะไรโดนแซวมานั้นอ่ะ เฮ้ยมานิ่งเลย ขับด้วยเกียร์หนึ่งนะครับ ลุงเก๋าเราเนี่ย ไปเลยน็อกรอบเลย แต่โดนน็อกรอบเลยถอดโบทิ้งอ่ะ นี่เหยียบทรงอย่างนี้นะครับมันจะได้คายดินผาน ไม่งั้นจะอุดอู้อยู่ในผานนะครับ เนี่ยไปนิ่งเลย คราวที่แล้วเนี่ยใช้โลสี่นะครับ ตรงนี้น่าจะใช้เกียร์หนึ่งละ แต่ถ้าเป็น ขับโฟน่าจะดีนะครับ เป็นสองเพาอ่ะ มันจะน่าจะเบาแรงกว่าเพาเดียวนะครับ อ่าตรงรอยแล้วมาเลยเหยียบ เออเหยียบส่งอย่างนั้นเด้เครื่องยังอื้ออยู่เลย อ่ายังไล่ตามอยู่ห่างๆนะครับ แหมแต่ลุงแกมานิ่งเลย แหมปรับผานดีมากครับ ล้อหน้านี่ตรงเป๊ะเลยไปอย่างนิ่งเลย ผานนี่คายดินดีจัง โอ้โหทีเนี้ย ครึ่งกระทงแล้วไปลุงนอกรอบเลย ได้แซวสักหน่อย อ่าเก๋าครับ ไปอย่างนิ่งอ่ะ อ้าวเริ่มครึ่งรอบแล้วครับความห่าง ไปเหยียบเลย เขาไถจากข้างในออกมาข้างนอกนะครับ จับกลาง อ่าหลบบ่อน้ำครับเขากำลังเจาะ ท่อข้ามคลองนะครับข้ามถนน จะเอาน้ำจากในคลองด้านขวามือเรานะครับ มันเป็นคลองชลประทานนะครับ ไปเหยียบเลยให้ทัน โน่นหัวงานท้ายงานแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณสี่ห้าร้อย ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับการถ่ายไร่อ้อยนะครับ สายตัดหัวงานนะครับ เก็บหัวงานแล้ว มันเหลืออีกประมาณสี่ห้าร้อยนะครับ อ๋ออืดเลยครับจมผาน นี่มันต้องเหยียบไปปุ๊ดอย่างนี้ เหยียบให้โบหลุดไปเลย เร็วลุงเริ่มหนีอีกแล้วห่างแล้วเร็วเร็ว อ่ะก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับเหลืออีกประมาณสี่ห้าร้อยพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ